ฝากฝากท่านนายกหนูนะ ฝากกระทรวงมหาดไทยฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติฝากผบตรนะครับ ยาเสพติดตั้งแต่เชียงรายเนี่ยมันวิ่งผ่านถนนเนี่ยไปถึงภาคใต้ได้ไงวะขับเร็วก็โดนแซงซ้ายแซงขวาโดนหมดแต่ทำไมพวกค้ายามันผ่านด่านไปได้ ฝากพี่ภูประดิษฐ์ช่วยพิจารณาด้วยพี่น้องประชาชนคิดว่าอย่างไร ทำไมด่านแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองแต่พวกค้ายาแม่งขนยาตั้งแต่เชียงรายเนี่ย ไปถึงภาคใต้ได้ยังไงมันผ่านด่านได้ไง ฮะพี่น้องครับ พี่น้องครับปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่นะครับก็เห็นหน้าพลตำรวจตรีภูประดิษฐ์ชนะคชพัฒน์เนี่ยผมก็ เออดีนะแกแม่งโพสทุกวัน นะครับยาเสพติดก็ไม่หมดประเทศแกก็โพสแม่งไปทุกวัน นะครับบางท้องที่ก็เอาป้ายไปติดว่าเนี่ยชุมชนสีขาวแต่ปรากฏว่าอะไรแม่งเต็มไปด้วยผงขาว นะครับนะเต็มไปด้วยผงขาวฮะ นะครับนะชุมชนสีขาวเอาป้ายไปติดแต่ปรากฏว่าเต็มไปด้วยผงขาว <laughs> แม่งก็แหกตานายกหรือเปล่าพี่หนูฟังอยู่หรือเปล่า นะครับฟังอยู่เนี่ยพี่เดก็ฝากไปนะไอ้พวกชุมชนสีขาวเนี่ยแม่งเต็มไปด้วยผงขาวหรือเปล่า นะครับนะเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับจริงไหมครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จุกรูอ๋อมันคือแป้ง นะครับอ่าชุมชนสีขาวคือชุมชนแป้ง นะครับไม่ได้หมายถึงใครนะอย่าไปพัวไปพันก็ไปอะไรต่างๆนะนะครับชุมชนสีขาวก็คือชุมชนแป้งนะครับ นะครับเออเราต้องช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์รายการพี่เดก็ให้ความรู้กันตรงไปตรงมาไอ้บ่อนการพนันลุกล้ำเข้าในประเทศไทยหกรัฐบาลไทยและก็ทหารไทยก็ยังไม่มีปัญญาจัดการ ทั้งๆที่มันบุกรุกมาอะไรมานานแล้วจริงๆนะครับไอ้พวกเขมรที่บุกรุกเข้ามาในประเทศไทยแถวสระแก้วเนี่ยผมว่าทหารเนี่ยรู้มานานนะเราก็ยังสงสัยว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำไมไม่ดำเนินการทหารน่าจะรู้มาตั้งนานแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งรู้วันนี้นะนี่ก็ฝากนะ ฝากนะบรรดาพวกแม่ทัพทั้งหลายที่ดูแลชายแดนเนี่ยนะครับเราไปก็รู้มาตั้งนานแล้วทำไมปล่อยมานานอ่ะ บ้านหนองจานหนองหนองชามอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าทหารก็รู้มานานนะครับทำไมปล่อยมานาน นะตึกรามบ้านช่างบ่อนการพนันอะไรของเขมรก็ลุกล้ำมานานแล้วเนี่ย ทหารเรือก็รู้ทหารบกก็รู้หรือเปล่าทำไมทำไมมันเพิ่งจะมาคึกคักคึกคักจิ๊กจักกันตอนนี้ นะเขมรบุกไทยลุกล้ำมันมันหลายรัฐบาลนะนะ นะทหารก็น่าจะรู้นะทำไมทำไมมันมาถึงวันนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน นะครับหรือว่าชายแดนผลประโยชน์มันเยอะ บางคนก็ลือกันว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐ เราก็ไม่รู้หน่วยงานไหนนะพอบอกไปแม่งก็ไปไงเอาหมายเอาหมายศาลมากดส่งหน้าบ้านตำรวจมากดกิ่งเอาพี่เดหมายมาแล้วครับ ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทผมว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยของถงของเถื่อนชายแดนเนี่ยผมว่ามันต้องมีเจ้าหน้าที่ของรัฐรู้เห็นเป็นใจ และไอ้พวกเขมรบุกไทยเนี่ยเนี่ยมันลุกล้ำมาตั้งเท่าไหร่อ่ะ นะเป็นร้อยปีพันปีหรือยังอ่ะ นะพอเราปล่อยให้เขาลุกล้ำมานานๆเนี่ยพอถึงเวลาเขาจะให้เขาไปอยู่ประเทศเขาก็ไม่อยากไปแล้วจะมาล้อมรั้วอะไรก็ลำบากเพราะนั้นก็ฝากทหารนะท่านรู้มานานหรือยัง ทำไมท่านไม่ดำเนินการที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น นะนะครับนะรักชาติรักแผ่นดินเนี่ย นะไม่ใช่มารักชาติกันตอนนี้นะครับที่ผ่านมาทำไมปล่อยน่าคิดไหม เอออยู่มานานแล้ว ก็เหมือนที่ดินเนี่ยเราอยู่นานๆแม่ก็ครอบครองปรปักษ์สมัยบ้านอากูจำได้ไหมครอบครองปรปักษ์ นะครับครอบครองปรปักษ์ซะ อืม นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องถามทหารว่าที่ผ่านมาทำไมปล่อยมานานจัง นะครับทหารเรือทหารบกทหารอะไรต่างๆเนี่ยนะน่าคิดนะ เออนะตรงไปตรงมานะนะครับเพราะนั้นก็คงเถียงกันไม่จบแล้วครับเรื่องไทยกับเขมรนะนะแต่อย่านำเสนอเยอะนะ คนจะมีความเครียดจะรู้สึกไม่มั่นคงเพราะเอาปัญหาความมั่นคงมาพูดทุกวันมันจะไม่มั่นคง นะชายแดนก็ให้มันอย่าเป็นข่าวเยอะพอเป็นข่าวเยอะมันก็กลายเป็นบ้านประเทศเราไม่น่าท่องเที่ยว ผมเนี่ยมีเพื่อนเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ครับนำนักท่องเที่ยวจากต่างชาติมาเขาบอกดูข่าวประเทศไทยมีแต่เขมรจะรบกับไทยนะหึ่มกันทุกวันทุกวันเลยไม่มีใครมาเที่ยวเพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวเนี่ยอย่านำเสนอเยอะ อย่านำเสนอเป็นละครเป็นซีรีส์อะไรไป นะครับว่าคนก็เลยต่างประเทศก็เลยไม่มาเลย เราก็เที่ยวกันเองเนี่ย นะครับอืมนะฮะเราก็เที่ยวกันเอง มันก็ไม่มีคนเนี่ยเนี่ยดูข่าวเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ยักษ์ใหญ่ นะครับนะนะครับนะผมไม่บอกหรอกเป็นบริษัทไหน เวลาผมไปเที่ยวผมก็ได้ลดราคาพิเศษ นะบางอะไรฟรีได้ก็ฟรีนะครับ นะครับก็ไปกันแบบ วี ไอ พี อ่ะ นะครับก็ผมกระเป๋าไม่ต้องถือต้องอะไรต่างๆนะผมเนี่ยนะครับเพราะว่านะเราก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงกัน นะก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าเนี่ยโอ้โหเขาบอกคนต่างชาติก็ดูข่าวในประเทศไทยนะมีเขมรจะบุกรื้อลวดหนามนะออกข่าวทุกช่องเลยเลยไม่มีใครมาเที่ยวเลย ลำบาก เพราะฉะนั้นไอ้พวกสื่อมวลชนหรืออะไรต่างๆในการนำเสนอข่าวเขมรเนี่ย ก็เอาพอสมควรอย่าแม่งแบบโอ้โหทั้งวันเลย เหมือนกับประเทศกำลังจะเป็นยูเครนกับรัสเซียเงี้ย หรืออิสราเอลเงี้ยวันๆโอ้โหดูเดี๋ยวจะหลวดลงเดี๋ยวอะไรต่างใครแม่งจะมาเที่ยวผมอยากจะไปเที่ยวรัสเซียผมยังไม่กล้าไปเลยกลัวเครื่องบินแม่งจะโดนโดนยิงอ่าล่วงอะไรเงี้ยแต่ผมก็ชอบรัสเซียนะมันดูข่าวบรรยากาศประสงค์ประสาทความเจริญอะไรเยอะแยะแต่ไม่กล้าไป เพราะฉะนั้นก็การนำเสนอข่าวพวกสงครามอะไรเงี้ย นะครับการปะทะอะไรลื้อลวดหนามผมว่า อย่าเยอะสัดส่วนมันเยอะคนมือเล่นนักท่องเที่ยวกลัวนะครับอ่านะฮะ อืมอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะแล้วก็อย่างหนึ่งมันคงไม่มียิงกันหรอก อย่างนะอย่างมากก็เอาหนังสติ๊กยิงกันหรือไม่ก็เอาโดรนผ่านมาแล้วก็ตัดลวดหนามอะไรก็ทะเลาะกันอยู่ตรงนั้นน่ะไม่มีอะไรเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนอย่าไปกระพือกันเยอะ อย่ากระพือกันเยอะนะประเทศ นะครับมีปัญหาเยอะขนาดแม่ทัพภาคสองเมื่อเช้านี้ผมดูในอ่า ติ๊กต็อก หรือไงไปบรรยายที่โรงเรียนยังบอกนะปัญหาในประเทศแม่ทัพภาคสองเดินสายบรรยายเนี่ยก่อนเกษียณเนี่ย นะปลูกฝังความรักชาติให้กับเจนซี นะแย่งพื้นที่พรรคส้มเขาอยู่นะครับท่านยังบอกเลยปัญหาในประเทศเนี่ยมันมีทั้งปัญหาความมั่นคง นะปัญหาชายแดนปัญหาอะไรครับเศรษฐกิจ ไม่มีจะกินปากท้อง นะปัญหาเรื่องนักท่องเที่ยวปัญหา การเมืองเยอะแยะประเทศเรามันมีปัญหาเยอะแยะมากเรื่องความทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่าง นะครับนะนะก็มีคนถามว่าแม่ทัพจะเป็นนายกได้ไหมแม่ทัพก็ ยังไม่ตอบนะครับ นะครับนะผมว่าแต่ถ้าถามผมนะแม่ทัพอย่ามาเป็นนายกเลยครับแม่ทัพไปดูแลชายแดนดีกว่าเพราะทหารมีไว้ป้องกันประเทศ นะครับทหารไม่ได้มีไว้ไปเป็นนายก ทหารเนี่ยเรียนจบมาก็คือการใช้อาวุธขับเครื่องบิน นะครับสร้างรั้วลวดหนาม นะปิดด่านอะไรนี่อันนี้หน้าที่ของทหารนะครับ นะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาทหารมาเป็นนายกก็เหมือนสมัยลุงตู่ นะครับทหารไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจสังคม การเมืองทหารรู้เรื่องชายแดนเพราะนั้นท่านมาแทบเกษียณแล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาของผู้บัญชาการทหารบกดีแล้ว อย่ามาเป็นนายกเลยอย่าไปหลงเชื่อนะ ท่านแม่ทัพภาคสองนี่แม่ทัพกุ้งเชื่อพี่เดนะครับทหารที่มาเล่นการเมืองตายทุกราย สุดท้ายลำบากโดนหักหลังโดนอะไรต่างดูลุงป้อมโดนหักหลังเห็นนะลูกน้องหักหลังบ้าง นะครับเห็นนะดูลุงป้อมมันน่าสงสารนะ นะครับดูเดี๋ยวมาเห็นนะ ลุงป้อมลุงตู่ลุงอะไรต่างๆเนี่ยดูโดนหักหลังก็ไปแถวอะลุงป้อมไปโดนหักหลังเนี่ยตอนแรกพรรคใหญ่พรรคโตตอนนี้ตอนนี้เหลืออยู่ครึ่งเดียวอะนะครับทหารที่มาเล่นการเมืองก็จะโดนต้มโดนหลอกไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมการเมือง เพราะฉะนั้นแม่ทัพภาคสองอย่าอย่ามาเล่นการเมืองเลย นะตอนนี้ผมทราบว่ามีนายทหารเนี่ยหลายคนมาตั้งพรรคการเมืองและก็นโยบายคือหนึ่งปิดด่าน ล้อมรั้วนะครับนะครับนะรักชาติรักแผ่นดินเนี่ยนโยบายครับ จะเข้ามาบริหารประเทศก็ถ้าจะเน้นเรื่องความมั่นคงนะเข้ามาก็เน้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกระทรวงเดียว ส่วนกระทรวงเกี่ยวกับกระทรวงการคลังและทหารไม่มีความรู้หรอก เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับการเมืองเข้ามาเนี่ยก็โดนหลอกอะดูลุงป้อมเนี่ยโดนเนี่ย ลูกน้องหลอกอะพรรคหายไปซีกนึงเนี่ย เหลืออยู่ซีกเดียวตอนเนี้ย นะครับนะเออนะครับเพราะฉะนั้นก็การเมืองนี่มันเป็นเรื่องเล่ห์เหลี่ยมทหารอย่าเข้ามายุ่งเลยดูแลชายแดนครับ อยากได้เงินอยากได้อะไรเนี่ยนะครับของงบประมาณจากพี่หนูฮะ รอแกแถลงนโยบายก่อนถวายสัตย์ ถวายสัตย์แล้วก็แถลงนโยบายตอนนี้ยังไม่ถวายสัตย์ใช่ไหม นะครับยังต้องถวายสัตย์ก่อน พอถวายสัตย์เรียบร้อยก็แถลงนโยบายถวายสัตย์แล้วก็จึงสามารถอนุมัติงบประมาณ นะแล้วทหารไม่ต้องกลัวนะครับพี่หนูนะครับอยากได้อะไรเขาจัดให้หมดเลยเพราะอะไรคะแนนนิยมมันดีขึ้นเพราะตอนนี้คนกำลังแบบนะกระแสรักชาติรักแผ่นดินรักชาติรักแผ่นดินกำลังแรงเพราะฉะนั้นพี่หนูแกก็จัดให้เลยอยากได้อะไรสร้างรั้วเอาไปนะครับอ่าสร้างกำแพงเอาไปนะครับปิดด่านเอาไปนะครับตอนนี้ทหารเนี่ยวีรบุรุษเลย แต่ถ้าเกิดเลิกสงครามเลิกการปะทะแล้วก็จบแล้ว คนก็หันมาด่าทหารเหมือนเดิมอีกนะครับนะชอบยึดอำนาจบ้างอะไรบ้าง นะครับเผด็จการบ้างตอนนี้ก็เป็นฮีโร่ครับฮีโร่ชายแดนเขมรเนี่ย นะครับเพราะนั้นก็นะคะแนนนิยมทหารมันก็ได้แต่เฉพาะช่วงนี้แหละ ถ้าชายแดนเขมรจบแล้วก็เรื่องแต่ถ้าถามผมผมมองว่าเรื่องปากท้องสำคัญ ประชาชนไม่มีจะกินทุกวัน ลำบากครับนอนข้างถนนเป็นคนไร้บ้าน พอนานเข้าก็มีพวกมิจฉาชีพไปติดต่อเอ้านอนข้างถนนว่างๆมีบัตรประชาชนไหม พาไปเปิดบัญชีที่ธนาคาร นะครับนะเปิดบัญชีที่ธนาคารก็ทำบัญชีม้า นะครับตำรวจเขาเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าแค่โรงพักเดียว นะครับ นะโรงพักเดียวนะ หลอกคนไปตั้งห้าสิบกว่าล้าน